ครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งอาหารเนาะพี่น้อง อาหารมาจากกันเพื่อละทั้งสกลเนาะพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้เนาะ มีสะเดา ผักกะเดาเนาะพี่น้องเนาะ อันก็มีหมกปลาซิวพี่น้อง หมกปลาซิวแล้วก็นี่แหละ มะเขือขืน มะเขือขืนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็หมากถั่วซอยแล้วเนาะพี่น้อง มีหมากเด่นพี่น้อง มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศสดๆ เลยพี่น้อง อันนี้ก็ผัด อันนี้ผัดแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากมาให้ ของฝากพี่น้อง โอ้ย หมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย นี่หมกหม้อ เพิ่นหมกมาให้ ของแซ่บๆ ของอีสานแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย นี่มะเขือขืน มะเขือเทศเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันมีประโยชน์หลายหลายพี่น้อง มะเขือเทศ ก็คือเฮากินสดๆ ได้เนาะพี่น้องเนาะ บำรุงผิวพรรณ มันมีเบต้าแคโรทีนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเรากินบ่อยๆ ผิวเราก็จะสวยงามพี่น้อง มะเขือเทศนี่เนาะ กินสดๆ ได้ยิ่งดีเนาะ แต่ว่าก่อนจะกินก็ต้องล้างให้สะอาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่มะเขือเทศนี่ประโยชน์ก็เยอะเนาะ เอามาประกอบอาหาร เอามาทำเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นก็ได้ ทำน้ำพริกก็ได้ เอามาเชื่อมก็ได้เนาะ เอามาเชื่อมไอ้นี่เนาะ ไอ้นี่เนาะพี่น้อง มะเขือเทศนี่เอามาเชื่อมอร่อยมากๆ เลย แล้วก็สะเดาเนาะ ผักกะเดาบ้านเฮานี่สดๆ เลยพี่น้อง เพิ่นเก็บมาให้ นี่พี่น้อง หมกปลาซิว พี่น้อง ผักกะเดาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย นี่ ผักกะเดามาแต่บ้าน แต่ยอดงามๆ มะเขือเทศเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือเด่นนะพี่น้อง พันธุ์ลูกท้อ เอามาจากสกลเนาะพี่น้องเนาะ กินสดๆ ได้นะพี่น้อง กินแล้วจะผิวพรรณเราจะงามพี่น้อง บ่าวโช้ยจะกินให้ดู อร่อยมากๆครับ อันนี้ก็จะเป็นสะเดานะ ผักสะเดา ของฝากคนมาจากสกลพี่น้อง อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ นี่ก็จะเป็นไหนเนาะมะเขือ มะเขือขืนบ้านเฮานะพี่น้อง เพิ่นฝากมะเขือเทศมาให้ บ่าวว่าจะทำไอ้คลิปอันนั้นเนาะพี่น้อง คลิปเกี่ยวกับไอ้ น้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะพี่น้องนะแล้วก็จะเชื่อมพี่น้อง จะเชื่อมไอ้ นี่มะเขือเทศ จะลองทำดูเนาะ นี่แหละพี่น้อง ผลไม้บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผักหญ้าพวกอันนี้ละบ่แม่นอันนั้นเนาะพี่น้องนะ ผักที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ สะเดา หมกปลาซิวพี่น้อง เอ้ย มีประโยชน์พี่น้องมะเขือเทศ เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง